สวัสดีค่ะ วันนี้ DENA จะมาขอแนะนำนวัตกรรมใหม่ของ DENA ที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อช่วยทำให้อุปกรณ์ห้องน้ำของเราสามารถใช้ได้ทนยิ่งขึ้นค่ะ นวัตกรรมของเราชิ้นนี้ก็คือปะเก็นตาข่ายนะคะ ที่เราได้พัฒนาขึ้นมาจากปะเก็นยางที่อยู่ในชุดหัวสายฉีดชำระหรือชุดฝักบัว มีหน้าที่เพื่อป้องกันน้ำรั่ว ปะเก็นยางตาข่ายชิ้นนี้ ผลิตจากยางจึงมีคุณสมบัติของการยืดหยุ่น แล้วก็มีตาข่ายอยู่ตรงกลาง เพื่อ กรองสิ่งสกปรกที่ไหลมาตามน้ำจนเป็นสาเหตุทำให้กลไกของหัวสายฉีดชำระหรือฝักบัวมีอาการรั่ว วิธีการติดตั้ง ปะเก็นตาข่ายชิ้นนี้ก็เหมือนกับ ปะเก็นตาข่ายยางที่ทุกครั้งที่เรามีการเปลี่ยนชุดสายฉีดชำระหรือหัวฝักบัวใหม่เนี่ยเราอาจจะต้องใส่ปะเก็นยางให้ครบทั้งสองด้านทุกครั้ง เพราะฉะนั้นปะเก็นตาข่ายชิ้นนี้ก็มีหน้าที่แบบเดียวกับปะเก็นยางเดิมที่เราเคยใช้อยู่ เราจะใส่เสริม หรือเราจะใช้แทนก็ได้นะคะ การใส่ได้ทั้งสองฝั่ง DENA ขอแนะนำว่าถ้าใส่ให้ดีที่สุดจะใส่ที่ฝั่งถ้วยชิ้นนี้ เพราะว่าถ้าเราใส่อยู่ในฝั่งถ้วยด้านนี้จะช่วยให้เราสามารถแมนเทนแนนได้ง่ายในอนาคต การที่เราใส่ปะเก็นยางให้ครบเท่านี้ก็ช่วยยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ในห้องน้ำของเราให้นานยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ